ผมยาวเหรอครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องในเอครับวันนี้กับพามากูบ่วงหนูครับหมู่บ้านเลยใช้ไปแล้ว จักสิมีผลงานบ่บ่วันนี้มาอยุธยาครับเขาเขียวๆงามครับ โว้ <laughs> โอ้ยจักสิมีโตบ่บ่พี่น้องวันนี้ ว่ามาดักอะ เฮ้ย จักเป็นจังไดนะครับ กะ ไอ้กะไอ้ไอ้แสบนักล่าบรรทุงเพิ่นก็ดักอยู่ทางพุ่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปสามโลครับแต่ผมจักสิมีโตบ่ครับพี่น้อง ทางบ่ค่อย ทางหนูบ่ค่อยมีครับของผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเฮากู้บ่วงหนูกัน ขันมีแต้มผมสิถ่ายเป็นช็อตๆนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ โอ้ยจุดแรกเขาได้ตัวนึงแล้วครับ นี่ โอ้ นี่ครับ ตัวหนูครับ สวยๆครับพี่น้อง น้องขาวครับ อือ ถึงให้พี่น้องมึงก่อน ตัวงามอยู่ด้วยครับนี่ ตายเลย ครับสภาพไม้ โอ้ สวยงามนะพี่น้องเนาะทุ่งนาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นแต้มต่อไปครับ พันยาลูกอุ้มอุ้ย พี่โตครับ อุ้ยเจ้าของหน้าให้ซะเนาะ ครับหนูขาวสวยๆเลยพี่น้องหนูขาวครับ สภาพก่อนถือครับพี่น้องใส่ละใส่ละ นี่ครับ ตัวนู้นครับ โอ้ติดเอวครับขย้อนมันดิ้นแห้ง นี่ครับ ครับพี่น้องสวยๆครับ โอ้เข่างามๆสวยๆแล้วพี่โอ้แต่มันเข่าเขาพี่น้องโอเคครับ เจ้าของงาผมขอตัวนะครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้นี่ครับพี่น้อง เกือบบ่ได้เบิ้ง นี่ผมใส่ไว้นี่ นี่ครับสภาพการถือครับ นี่ตัวยังไงพี่น้องนะ อืมพอได้โตอยู่ครับ พอมีโตมีแต้มพี่น้องสวยๆครับโอเค เบิ่งแต้มต่อไปพี่น้องพี่น้องผมย่างเลยบัว <laughs> เกือบบ่เห็นครับ ตัน นี่พี่น้อง ตัวหนู ตัวงามอยู่ครับพี่น้องโอเคครับ สภาพการถือครับมันเอียงลง โอ้เกือบบ่ได้โอเคครับนี่ครับ สวยเข่าคอเจ้า โอเคครับพี่น้อง นี่ เข่าคอเลย สวยงามครับนี่ครับ หนู หน้าเขาอยุธยาเจ้า สุดยอดเลยครับ โอ้น่ะห้อยมันกัดเขาพี่น้อง เหรียญโอ้เตะบวงเตะบวง เตะบวงพลิกเลยโอเคครับหนูหนูลายอยู่พี่น้องแต่เขาต้องใส่ถึก โอเคครับพวกหนูหยังกินแห้งอะนะครับ มาลุยไปน้ำกันหนูพุกหรือหนูหยัง หนูพุกหรือหนูอะไรหนูพุกหรือหนูอะไร โอ้ดินแห้งโอ้หนูทองขาวพี่น้อง โอ้งามอยู่ โอ้งามอยู่ครับ ครับ ลั่นไหลพี่น้องลั่นไหล โอเคครับพี่น้อง นี่ถือว่าคุณโอเคครับสีพริกๆครับพี่น้อง อ่าสีพริกๆเป็นสีมุนๆโอ้ โอ้คิดว่าขาด นี่พี่น้องคิดว่าขาด มันกัด <laughs> ออกมาเบิ่งแน่สายผ่าได้นี่ โอ้ยดึงมาได้พี่น้องมันเลิก ไปล่ะให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย ครับพี่น้อง อืมครับ นี่ งามครับพี่น้องโอเคครับ สวยๆ นี่ครับพี่น้องมันกัดหลักผมโอ้ยคันหักอีกแล้วพี่น้องคันไม้พร้อมนี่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  นี่พี่น้อง คันไม้พร้อม นี่ครับ พี่หมุนมาพี่ สายผ่าหรือสายยางสายยางพี่น้อง โอ้ อ้วนๆเลยพี่น้อง แจ๋ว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 โอเคครับสวยๆเลยโอ้ลันลันพี่น้องลัน โอเคครับนี่ครับพี่น้อง เอ้ย โซนของเครื่องไม่ค่อยดีนะครับโอ้เจ้าของหน้าหายบ่เนาะนี่เห็นแบบนี้ <laughs> เห็นนะครับพี่น้องแจ๋วสวยๆครับ บนพันโก้กับมาวันนี้
โอ้โห
<laughs> นี่เมียมาติ
หนีเมียมา
นี่เมียมาขากอยู่ดอกโอเคครับพี่น้องสวยๆนะครับถึงแล้วเตี๋ย โอ้ยย่างเลยบ่วง โอ้อยู่ โอ้เจ้าของหน้าบ่ถึกใจสิ่งนี้พี่น้องเอ้ยมุนอีหลีครับ โอ้โหอ้วนครับติดเอวครับพี่น้อง สวยๆเลย อืมแจ๋วพี่น้อง หนูหน้าเขาครับ สวยแซ่บแล้วครับพันโกว่า เอาอีกแล้วว่าสั่นนี่ครับพี่น้อง โอ้หมูกุจูหนูทองขาวครับแจ๋วแจ๋วพี่น้อง โอ้ อ้วนตุ๊บครับโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งช็อตต่อไปครับห้วยยังรอบๆมานะ งูว่ะ เออ เป็นไงบ่วงมันคักกว่าอันตับเหล็กเด้ อันอันว่าจิว่าเทมึงเลยบ่ได้อันบ่าวเสือแดงพันโก้ครับ เราใส่บ่วงเราใส่พิลึกพิลึกเด้พี่น้อง อย่างดีๆเด้อกินไปตัวนึงแล้วเด้ เอ้า อืมแม่นบ่ แม่นบ่ เขาถ่ายอยู่สองแต้มครับพี่น้องสองแต้มซ้อนครับเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กัน ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องโอเคครับสวยๆพี่น้องหนูทองขาวครับ แจ๋วพี่นุพุกเนี่ยวะโก้ โก้มือนี้ว่ามือยังก็ เมียงาน
บ่มือวันอาทิตย์มื้อเนี่ย
ว้า โอ้ยตีนองขาวนะ
มือวันอาทิตย์วันหยุด
ว้าแต่ยังก็ดงดงงูวะ
งู
โอ้ตัวใหญ่แต่พี่น้องวะเนี่ย นี่ อ้วนๆโอ้หนังผิวก็สวยแต่ว่าหนูตัวนี้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรุ่นต่อไป โอ้ลันวะลังนี่วะ วิลันขาดลัน โอ้ จังไดก็บ่หลุดนี่สายผ้านี่ สายเสือในเมียนี่ นี่ยี่ห้อสายเสือในเมียพี่น้องจังไดก็บ่หลุด ใส่เบิดปีก็บ่หลุดนี่ โอเคครับ สวยๆเลย
บ่อย่าง
วันหยังก็มื้อนี้
วันอาทิตย์โอ้ย
วันอาทิตย์ มาอีกหมองหนึ่งพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่พี่น้อง รองเท้าครับ สวยๆเลยนี่ ไม้เก่าครับพี่น้องไม้หมานเก่า นี่ครับพี่น้อง มันออกหัว เอามันก็หลอดดังนี่ไปถือคน ไปถือไปถือผมเป็นแป่น อิหยัง นกเป็ดบ่ นี่ครับ เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องสวยงามเลยพี่น้อง โอ้ มันขี้เนียนเลยขนมันขี้เนียนอุ้ยปลาลูกคอกโก้โก้ปลาลูกคอก นี่นี่เบิ้งปลาลูกคอก โอ้ยบัวลอยเล่นกับยืนจอบนี่ ตัวเป็นไงดอกแม่มัน
อ๋อ
นี่แม่เอาเบ็ดมาใส่นี่แม่เบ็ดเนื้อปลาหมึกแม่ นี่ครับ อืม โก้ขนาดครับโก้ขนาด เดี๋ยวฮอดเวลาสำคัญแล้วพี่น้องเอ้ยมาสรุปแต้มกันดีกว่าไหม นี่พานโก้นับแล้วครับ จักตัวนะ
แถวละสิบ
แต่ว่าสิบป่ะ อืม สิบห้าตัว แม่นอยู่บ่สิบห้า
ห้าสิบสี่ตัว
แม่นอยู่บ่สิบสี่ตัว
นะ เอ้ยยี่สิบสี่ตัว
<laughs> หนูทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวแล้วพี่น้องครับ
ยี่สิบสี่ตัว
นี่งามเลยพี่น้อง
โอ้ยขัน
ไม่ค่อยงามปานใดครับมื้อนี้ก็ถือว่า พอสมอ่าก็พอถืออยู่ครับ ได้ทั้งเบิดยี่สิบสี่ตัวครับพี่น้อง ใส่บ่วงสองร้อยหลังได้ยี่สิบสี่ตัวก็โอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ก็เมื่อคืนก็ได้ไป ให้พวกยามให้ก็ได้ไปสองโลนะครับ เช้านี้ก็ได้ยี่สิบสี่ตัวโอเคครับมันๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ ทีมงานนักล่าบรรทุกเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ บ๊ายบาย